ข่าวด่วนทุกคน ฮือฮานะครับชาวจังหวัดบุรีรัมย์ถูกรางวัลที่หนึ่ง สามคนรับไปเต็มๆคนละหกล้านบาทนะครับเกิดอะไรขึ้นครับทุกคนรางวัลที่หนึ่งไปอยู่จังหวัดบุรีรัมย์หมดแล้วนะครับซึ่งเช้านี้ก็เป็นข่าวฮือฮากันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับหลังคนบุรีรัมย์ครับทุกคนรับไปเต็มๆคนละหกล้านบาทสามคนด้วยกันนะครับคนแรกครับทุกคนเป็นหญิงวัยอายุห้าสิบสามปีซึ่งคุณแม่ท่านนี้ครับทุกคนเป็นชาวตำบลกาลันทานะครับอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับทุกคนเรียกได้ว่าเผยกับผู้สื่อข่าวว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเสี่ยงดวงครับแต่สงสารคนขายลอตเตอรี่ครับทุกคนก็เลยช่วยซื้อมาหนึ่งใบเรียกได้ว่ารับไปเต็มๆครับหกล้านบาทนะครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็เผยอีกว่าเป็นคนไม่มีดวงในการเสี่ยงโชคนะครับพยายามบอกคนขายว่าไม่เอายังไงก็ไม่เอาครับทุกคนขยันขยอแต่ก็เห็นใจแล้วก็สงสารคนขายก็คือขายไม่หมดประกอบไปด้วยแม่ค้าลอตเตอรี่เนี่ยก็พยายามที่จะยัดเยียดให้นะครับก็เลยช่วยซื้อหนึ่งใบเห็นไหมครับทุกคนคนจะมีโชคนะฮะแล้วคนที่จะดวงดีเนาะก็ถูกรางวัลที่หนึ่งไปรับไปเต็มๆครับหกล้านบาทเลยทีเดียวครับตัวเองเนี่ยก็เผยว่าจะนำเงินส่วนนี้เนี่ยไปใช้หนี้แล้วก็สร้างบ้านครับทุกคนที่สร้างยังไม่เสร็จแล้วก็จะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูกหลานเอาไว้ได้เล่าเรียนนั่นเองครับทุกคนโอ้โหเรียกได้ว่าขอแสดงความยินดีด้วยกันแล้วกันครับกับคุณแม่วัยห้าสิบสามปีนะซึ่งก็เผยว่าไม่ค่อยชอบเสี่ยงดวงสักเท่าไหร่นักนั่นเองครับต่อมาครับทุกคนเป็นพี่น้องนะฮะอายุ สี่สิบแปด ปีกับ ห้าสิบ ปีเป็นชาวบุรีรัมย์เช่นเดียวกันครับอยู่ที่ตำบลลำดวนนะครับจัดงานกระดูกให้คุณแม่นะฮะอายุ เจ็ดสิบสอง ปีที่ล่วงลับไปแล้วครับทุกคนมีพ่อค้าลอตเตอรี่เนี่ยมาขายให้กับสองพี่น้องก็เลยแบ่งกันคนละใบก็เลยได้ไปคนละหกล้านบาทนั่นเองครับทุกคนรวมแล้วเนี่ยสิบสองล้านบาทกับครอบครัวนี้นั่นเองครับโอ้โหทุกคนแล้วก็ทางความเชื่อเนี่ยเขาก็เชื่อว่าคุณแม่มาให้โชคที่ครอบครัวเนี่ยก็ยังมีความลำบากอยู่นั่นเองครับทุกคนนะก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยกับชาวบุรีรัมย์ครับที่ต้องบอกว่ารับไปเต็มๆเลยครับทุกคนเนาะคนละหนึ่งใบนะฮะคนละหกล้านบาทสุดยอดมากๆเลยทีเดียวครับทุกคนก็เป็นข่าวดังกันทั่วบ้านทั่วเมืองนั่นเองครับทุกคนสำหรับชาวบุรีรัมย์นั่นเองครับก็เพิ่งจัดอีกครอบครัวหนึ่งก็เพิ่งจัดงานครบรอบกระดูกให้กับคุณแม่นะครับทุกคนเจ็ดสิบสองปีแล้วก็อีกคนนึงครับทุกคนต้องบอกว่า ไม่ไม่เคยซื้อลอตเตอรี่เหมือนกับว่าไม่ค่อยชอบเสี่ยงดวงอะไรสักเท่าไหร่นักนั่นเองครับทุกคนแต่ก็กลับกลายเป็นว่าแม่ค้าลอตเตอรี่ขยันขยอครับทุกคนเนาะคนดวงดีแล้วก็ดวงกำลังจะมานั่นเองครับก็เลยทำให้โชคดีไปนั่นเองครับเช้านี้ก็ถือว่าเป็นข่าวกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยทีเดียวนะครับ
ที่บอกว่ารางวัลที่หนึ่งเนี่ยออกสอ หกหก สองสองเจ็ด นั่นเองครับทุกคนแล้วก็เลขล่างนะครับออก แปดห้า นะครับทุกคนก็ถือว่าเมื่อวานนี้หลายคนก็ดวงดีนะครับทุกคนอย่างเช่นในด้อมอุ้มอิ้มข่าวกระแสเองเนี่ยพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคนครับทุกคนที่โชคดีแล้วก็ดวงเฮงนั่นเองครับก็ขอแสดงความยินดีกับคนดวงดีเมื่อวานนี้ด้วยเนาะและที่สำคัญเลยคือตอนนี้นะครับทุกคนนะลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับไปอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์หมดแล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีกับชาวจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยกันแล้วกันนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับบอกว่าไม่รู้นะว่าเมื่อไหร่จะมาถึงพวกเราใช่ไหมครับทุกคนตอนนี้ไปออกันอยู่ที่โซนภาคอีสานหมดแล้วใช่ไหมครับทุกคนเนาะก็ดีใจด้วยครับสำหรับคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งนะไม่ว่าจะรางวัลไหนก็แล้วแต่ครับทุกคนก็ขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆกับคนไทยที่เขาเรียกว่าอะไรนะมีปังมีโชคเนาะทุกคนเพื่อที่จะเอาไปต่อยอดให้กับตัวเองแล้วก็ลูกหลานนั่นเองครับขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆแล้วก็วันนี้ขอบคุณข้อมูลข่าวสารครับทุกคนจากทางด้านแฟนเพจนะฮะแจ้งข่าวบุรีรัมย์ครับทุกคนแล้วก็วันนี้กำลังเป็นข่าวดังทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะครับทุกคนแชร์ออกไปครับวันนี้นะสำหรับช่องอิ่มข่าวกระแสวันนี้ก็ท้ายคลิปนี้เดี๋ยวจะเอารูปครับทุกคนของผู้ที่โชคดีเนี่ยมาฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนก็แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับ